สวัสดีครับก็อยู่กับผม COS MOO นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับก็วันนี้มีโค้ดอัปเดตมาใหม่แจกคูปอง 5 คูปองม่วงนะครับ มาเพื่อเป็นการเสียเวลาใส่โค้ดกันเลยครับก็นี่นะครับเป็นโค้ด PM นี่ครับโค้ด ก็ยืนยันไปเลยครับ นี่ครับก็จะได้ตั๋วอัญเชิญสีม่วงมา 5 ใบ ก็นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมอัปเดตนะครับนี่ ฉลองครบรอบ 5 ปีกับ ตัวอัศวินจักรกลมาแล้วนะครับ นี่ตัวอัศวินจักรกล ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ นะครับวันที่ 1วันนี้สิเพราะว่าคลิปนี้ผมถ่ายตอนเวลาเที่ยงคืน ก็อัศวินจักรกลจะมาแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการแจกโค้ด ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับไว้มีอะไรอัปเดตมาหรือมีโค้ดใหม่มาผมจะมาลงคลิปไว้ให้นะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ